ไปพูดคุยในส่วนความเคลื่อนไหวของทัพแข้งเทพทูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับล่าสุดในวันนี้เขาได้มีการเปิดตัวนักเตะต่างชาติอีกหนึ่งคนอย่างเป็นทางการที่
ครับ
ตึกทูทาวเวอร์รัชดาภิเษกนะครับก็คือเนลสันโบนิยา
อืม
กองหน้าดีกรีทีมชาติเอลซัลวาดอร์จากสโมสรสุโขทัยมาร่วมทีม
ครับผมคนนี้เนี่ยมีข่าวลือมานานแล้วเนาะก็
ครับ อ่า
คือเจ้าตัวเนี่ยกลับบ้านไปพักผ่อนกว่าจะมาไทยก็รอหน่อยนะแฟนบอลแบงค็อกเนี่ยรอนานเหลือเกินนะฮะแต่ว่าล่าสุดก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่า
คุณขจรประธานสโมสรเนี่ยพูดถึงกองหน้ารายนี้ด้วยนะครับว่าจะมาแทนร็อบสันเฟอร์นันเดส
ครับผม อ่า
เขาบอกว่าโบนิย่าเนี่ย เล่นหน้าเป้าเล่นตรงกลางส่วนร็อบสันเนี่ยเหตุผลที่เอาออกเนี่ยเพราะว่าร็อบสันไปเล่นตรงปีกมากกว่าปีกซ้ายปีกขวา
ใช่ ครับ
ดังนั้นเนี่ยแท็กติกที่จะทำให้ BU เนี่ยประสบความสำเร็จก็คือโบนิย่านี่แหละ
อ่า ก็ปัญหาของทางฝั่งทูแบงค็อกปีที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
คือตัวจบสกอร์เพราะว่าคู่หน้าของเขาอย่างร็อบสันแล้วก็วันเดอร์เนี่ยเป็นพวกที่เล่นริมเส้นเป็นส่วนใหญ่
ครับ อืม ลักเลื้อย
อีกทั้งยิงไม่ค่อยคมแต่ได้โบนิย่ามาต้องบอกว่าผลงานกับสุโขทัยเมื่อซีซั่นที่แล้วพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่าดีขนาดไหน
ครับยิงไม่คม ใช่ครับผม
ยิงหลัก20กว่าลูกอ่ะ
แล้วในเลกที่2ที่เจอกันเนี่ยที่สุโขทัยบุกไปเยือนทูแบงคอกเนี่ย
อ่า ครับ
คนนี้เนี่ยแหละยิงแฮตทริกใส่ทูแบงคอกคุณขจรบอกว่าประทับใจตั้งแต่แมตช์นั้นเลย
อ่า ครับผมโอ้โห
ดึงมาร่วมทีมเลย
ก็ติดตามผมว่าทูแบงคอกตอนนี้ผมว่าน่าจะก้าวมาเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์เต็มตัวและเสริมทิสตองโดพีรพัฒน์อานนท์อมรเลิกศักดิ์ล่าสุดเป็นเนลสันโบนิยาผมว่าน่าจะมีอีกคราวนี้ไทยลีกปีหน้าผมว่าสนุกแน่นอน
ครับ ครับ โอ้โห ครับผม
ครับผม